สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เราจะมาทำการบ้านแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ เก้าสิบสาม กันนะคะ เกี่ยวกับการคาดคะเน ก่อนอื่นคุณครูขอชี้แจงก่อนว่า การคาดคะเนมีความหมายว่าอย่างไร การคาดคะเนมีความหมายว่าเป็นการประมาณค่าที่ใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นการคาดคะเนระยะทาง ขนาด จำนวน และส่วนสูง โดยมีค่าผิดพลาดไม่เกินร้อยละสิบนะคะ เมื่อเรารู้จักความหมายของการคาดคะเนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูประโยชน์ของการคาดคะเนกันนะคะ ประโยชน์ของการคาดคะเนก็คือ หนึ่ง สามารถกะประมาณสิ่งต่างๆได้โดยใกล้เคียง สอง เพื่อจะแก้ไขเหตุการณ์บางประการในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินนะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้จักความหมายแล้วก็ประโยชน์ของการคาดคะเนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดของเรานะคะในหน้า เก้าสิบสาม คำสั่งบอกว่า คาดคะเนความยาวหรือความสูงโดยใช้หน่วยเป็นเซนติเมตร ตรวจสอบด้วยการวัดแล้วหาความคาดเคลื่อนนะคะ แล้วให้นักเรียนเติมคำตอบลงไปในด้านล่างนะคะ มีทั้งหมด หก ข้อนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นตัวอย่างเกี่ยวกับรูปกบเหลาดินสอ คุณครูคาดคะเนความยาวของกบเหลาดินสอเท่ากับ สี่ เซนติเมตร ทีนี้คุณครูจะไปวัดจริงจะได้เท่าไหร่ จะได้กี่เซน เรามาดูกันก่อนว่าในไม้บรรทัดของเราจะมีทั้งหมดสองด้าน ด้านที่หนึ่งก็คือเป็นด้านเซนติเมตรนะคะ และด้านมิลลิเมตร ส่วนด้านที่สองก็คือด้านนิ้วนะคะ ไม่ใช่นิ้วมือนะคะ เป็นนิ้วไม้บรรทัดนะคะ เราใช้ด้านไหนในการวัดเซนติเมตร ก็คือเราใช้ด้านหน่วยที่เล็กที่สุดก็คือ สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ ถามว่า สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร หรือ หนึ่ง เซนติเมตร เท่ากับ สิบ มิลลิเมตรนะคะ เมื่อกี้เนี้ยคุณครูคาดคะเนกบเหลาดินสอก็คือ สี่ เซนติเมตรนะคะ คุณครูไปวัดจริง คุณครูได้ สาม เซนติเมตร แล้วเราเราจะรู้ค่าได้อย่างไรว่าความคาดเคลื่อนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยเอาคาดคะเน ความยาวในการคาดคะเนตั้งก็คือ สี่ ลบด้วยค่าที่เราวัดจริงก็คือ สาม สี่ ลบ สาม เหลือ หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบความคาดเคลื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ คำตอบของความคาดเคลื่อนก็คือ หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนของคุณครูนุ้ยจะทำได้ทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆ